โรงเรียนบ้านนาแวง ยินดีนำเสนอ โรงเรียนบ้านนาแวง ตั้งอยู่ หมู่สอง บ้านนาแวง ตำบลนาแวง อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นางนิภาพร สุธรรมวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาแวงคนปัจจุบัน โรงเรียนบ้านนาแวง เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการเรียนการสอน ระดับปฐมวัยจนถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น สิบเก้า คน จำนวนนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัย จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านนาแวง จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้นักเรียนมีความรู้ คู่คุณธรรม นำความรู้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ปฐมวัยและมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ชุมชนเข้มแข็ง และมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ปรัชญาโรงเรียน รู้เวลา รู้หน้าที่ ทำดี มีวินัย ด้านอาคารสถานที่ อาคารเรียน ห้า อาคาร หอประชุม หนึ่ง หลัง ห้องน้ำ สาม หลัง สนามฟุตบอล หนึ่ง สนาม สนามฟุตซอล หนึ่ง สนาม สนามตะกร้อ หนึ่ง สนาม สนามบาสเกตบอล หนึ่ง สนาม สนามวอลเลย์บอล หนึ่ง สนาม และสนามเด็กเล่น สอง สนาม
จะต้องไม่ทำตน
ให้เป็นที่เดือดร้อน
ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ
ให้เป็นที่เดือดร้อน
แก่ตนเอง
แก่ตนเอง
และผู้อื่น
และ